สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มพาเที่ยววัดครับ วันนี้จะพามาวัดศาลาลอย ที่ นครราชสีมา วัด ครับ มากับรถคู่ใจ ไปไหนไปด้วยครับ หลังรถมีแต่รูปวัดครับ ครับ ครับ ผมจะเดินเข้ามาที่โบสถ์ ของวัดศาลาลอย ครับ ถึงศาลา วัดศาลาลอยแล้วครับ สวยมากครับ ครับ ท่านใดมาเที่ยวโคราชก็มาแวะไหว้ยะโมได้นะครับ อยู่ที่วัดศาลาลอย ที่เก็บอัฐิท่านอยู่ที่นี่แหละครับ ครับ ผมจะพาเดินชม ในวัดศาลาลอยครับ เจ้าพญามหิศราธิบดี พ่อทองคำ จะพาเข้าไปไหว้พระที่ในโบสถ์นะครับ ผมจะพามากราบอัฐิของ ย่าโม ประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับเจดีย์อัฐิท่านอยู่นี่ครับ กราบด้วยกันครับ เจดีย์บรรจุอัฐ ท้าวสุรนารีคุณย่าโม ครับ ท่านใดมาโคราช มาที่ศาลาลอยนะครับ ที่บรรจุอัฐิท่านอยู่ที่นี่ ผมจะพาเดินชมรอบๆ
ชาแป้งฝุ่นครับ
ครับ ร่มรื่นนะครับ ผมมาเช้านี่ ผู้ใจบุญยังมาไม่เยอะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่จะแน่นเลย นี่หลวงพ่อคูณครับ ครับผมจะพาเข้าไปไหว้พระที่ โบสถ์ของ วัดศาลาลอยครับ พระพุทธรูปขาว งามจริงๆครับ สวยงามมากครับ เพื่อนถ้ามาโคราชอย่าลืมนะครับ มากราบอัฐิของ ย่าโม อยู่ที่วัด ถ้าไม่สะดวกมาที่นี่ก็อนุสาวรีย์อยู่กลางเมือง
มาบ่อยแล้ววัดศาลาลอยลูกเยอะ
ครับ ข้างในวัดร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากมีร้านกาแฟ มีที่นั่ง เล่นแบบชิลๆครับ ข้างในมีน้ำตก สวยงามครับเชิญเพื่อนๆมานะ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้มาเช้าน้ำตกยังไม่เปิด จะพามาชม ภาพวาด สวยงาม ยังไม่ถึงเวลาเปิดน้ำตกครับ เพื่อนๆครับผมจะพาขึ้น สักการะท้าวสุรนารีย่าโมครับขึ้นไปบนชั้นบนเลยครับ ตามผมมาเลยครับ ติดตามช่องผมครับ ผมจะพา หาวัดสวยๆวัดดังๆมาให้ชม นี่ครับ ท่านท้าวสุรนารีอยู่ที่นี่ครับ กราบสักการะด้วยกันครับ นี่คือแม่ย่า ตัวจริงครับ ครับ อันนี้รูปปั้น เนี่ยครับรูปแม่ย่าท่านใดมาสักการะเข้ามาที่วัดศาลาลอยนะครับ ครับ พ่อหลวง เห็นแล้วคิดถึงเลยครับ